สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้จะมาตามต่อในส่วนของชันโรงที่ผมเพิ่งบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขาออกมาจากไข่นะครับ แล้วผมได้ปิดปากรังเขาไว้นะครับ ตอนนี้ผมได้ทำความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงลงไปเลยนะครับ ความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่ว่านี้ก็คือเนื่องจากผมปิดปากรังเข้ามา1สัปดาห์ แล้วผมเห็นสภาพภายในรังนะครับ ถ้าให้เพื่อนๆเห็น คือเขาไปเจาะรังที่มัน ขาเซลล์ไข่นะครับ เพื่อเอาน้ำหวานมากิน เพราะว่า น้ำหวานในรังเนี่ยนะครับ หมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่ถ้วยเกสรนะครับ ผมรู้สึกได้เลยว่าเขามีความผิดปกติ บางอย่างนะครับ ที่ทำให้รู้สึกว่าเขาเนี่ยขาดน้ำหวานนะครับผม ทีนี้ ด้วยความปรารถนาดีของผม แบบผิดๆเลยนะครับ ผมจึงเอานี่เลยครับ ถ้วยน้ำผึ้งนะครับผม ถ้วยนะครับ แล้วก็เติมน้ำผึ้งลงไปนะครับ แล้วก็ให้เขา กินนะครับผม แต่ปรากฏว่านะครับ อันนี้เป็นเวลากลางคืนด้วยนะครับผม ต้องบอกไว้ก่อน เขาตกลงไปตายในนี้นะครับ เต็มไปหมดเลย ทั้งๆที่จำนวนรังนี้มีตัวน้อยอยู่แล้วนะครับผม กลายเป็นว่าเขาตกลงไปตายในถ้วยน้ำผึ้งเนี่ยเยอะมาก คือผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องตกลงไปตายในถ้วยน้ำผึ้งนะครับ เห็นไหมครับ ตกลงไปอีกแล้ว แต่อันนี้คือผมเทน้ำผึ้งทิ้งไปเยอะแล้วนะครับ จะหมดแล้วนะครับ ทีนี้ พอตกลงไปตายในถ้วยน้ำผึ้งผมมาเห็นเขา อ้าว จะแก้ยังไงดีเนี่ย ความผิดพลาดในความผิดพลาดอีกนะครับ ผมกลับเอาถ้วยน้ำผึ้งเนี่ยนะครับ ที่มีตัวชันโรงอยู่เยอะนะครับ ด้วยความตกใจครับ เทราดลงไปใน กล่องนะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหม เพราะกะว่าเพื่อให้ตัวที่เขาจมลงไปเนี่ยได้มีที่เกาะนะครับ แล้วก็จะได้รอดตายนะครับผม กลับกลายเป็นว่าตอนนี้รังเละเทะไปหมดเลยครับ น่าผิดหวังกับความคิดตัวเองมากเลยครับ เอามาแบ่งปันเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆเลยครับ ตอนเนี้ย คือตอนเนี้ย ตอนแรกก็นางพญายังอยู่นะครับ แต่ตอนนี้สิ่งที่ผมกลัวคือผมกลัวนางพญาเนี่ย จะ จมไปกับกองน้ำผึ้งของผมด้วยนะครับผม ประสบการณ์นี้แบ่งปันให้เพื่อนๆโดยตรงเลยครับ เมื่อสักครู่นี้เองนะครับ วันนี้วันที่ 2 นะครับ เดือน 4 นะครับ 2564 นะครับผม ดูนะครับ ตอนนี้ย่ำแย่เลยครับผมสภาพรังนะครับ ตอนนี้ มีถ้วยน้ำหวานที่ผมใส่ไปไว้เมื่อกี้เนี่ยนะครับ แล้วผมได้เทน้ำผึ้งออกเห็นไหมครับ ตายอยู่ในรังอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ที่ผมยังไม่เอาออกตอนนี้เพราะว่าข้างๆถ้วยพอดีเพิ่นข้างๆถ้วยนะครับ เมื่อกี้ตัวเขาเยอะมากเลยนะครับผม เอาออกก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วเป็นเวลากลางคืนด้วยครับ ลำบากมากเลยเนี่ยครับผม ความใจร้อนของเราเป็นเหตุนะครับ เป็นประสบการณ์เลยนะครับผม อย่าทำแบบนี้เด็ดขาด ถ้าคุณจะช่วยชันโรงด้วยการเอาน้ำผึ้งมาให้เขาเนี่ย ผมแนะนำให้ไปวางที่ปากรังด้านหน้าในตอนเช้านะครับ อย่ามาใส่ในตอนกลางคืนแบบผมเด็ดขาด พอฉุกละหุกขึ้นมาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับเนี่ย ต้องรอเช้าอย่างเดียว แล้วดูด้วยความตกใจครับ เอาราดไปในกองไข่เก่านะครับ ที่มันออกจากเซลล์ไข่ไปหมดแล้วนะครับ ยิ่งทำให้รังดูเละเทะเข้าไปใหญ่เลย ตอนนี้ก็ นางพญาก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วครับผม วุ่นวายไปหมดเลยครับผม ด้วยความสับเพร่าของผมเองนะครับ ถือว่าเป็นเบ็ดเรื่องของผมเลยนะครับเนี่ย แบ่งปันประสบการณ์แย่ๆ หรือว่าประสบการณ์ที่ไม่ดีนะครับ ให้เพื่อนๆชมกันนะครับ แล้วดูครับ ตอนที่ผมเปิดมานะครับ มีชันโรงตกลงมาข้างนอกครับ ต้องรอพรุ่งนี้เช้านะครับ ถึงจะกลับเข้ารังได้นะครับ อยู่นอกรังอีกนะครับ ตอนนี้เกาะหน้าจอผมก็มีนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผิดพลาดมากนะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม เอาประสบการณ์มาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ อย่าหาทำเด็ดขาดเลยครับ ความผิดพลาดแบบนี้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากกด ติดตาม Subscribe ไว้นะครับผม แล้วก็กดระฆังนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปจากผมนะครับ คลิปแบ่งปันประสบการณ์จากผมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ